เฮ้ยมันให้มันเราฆ่าจริงๆด้วยนะผมโอ้การโจมตีบอสก็ถือว่า <laughs> ธรรมดามากเลยอะ เฮ้ยเราทำ damage ค่อนข้างแรงนะก็ไม่ค่อย damage แรงนี่หว่า ดูดิเราทำ damage กับบอสได้แรงมากๆเลยนะครับผมเนี่ยเหรอ final boss <laughs> ไม่เห็นจะโหดเลยวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอเคโอเคโอเค โอเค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  โอ้ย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 โอ้โหแรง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 โอ้ยเผลอไม่ได้นะครับ ตอนนี้เราต้องโอ้โอ้โอ้จะมากระโดดทับเหรอ โอ้ เจ็บมาก มันจะตายแล้ว อะไรเล่า อะไรเล่า เลเซอร์แกทำอะไรข้าไม่ได้หรอก บอสฟันจะยากกว่าอีก บอส golem จะยากกว่าอีกฮะ ยูมารุซัมโตสเว้ยบลาบลาบลา เฮ้ย เอาเฮ้ยหายฮะเฮ้ยมันไม่ตายนะผมอย่างนี้ต้องมี rematch เหรอเนี่ย <laughs> เฮ้ยเอากลับมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยนาย <laughs> มันเป็นโจมตีของอันนั้นที่เรา craft มานะฮะ ซวยเลยเอ้าแกมัมมี่กลับมาอยู่ในนี้นะผมให้ NPC คุยกันไปนะต้องมี rematch กับไอ้บอสตัวนั้นนะผมก็ว่าอยู่ทำไมมันเกมจะจบแล้วเหรออะไรประมาณนี้นะที่ไหนได้เป็นแค่การทดลองของไอ้เจ้าบอสตัวเมื่อกี้นะผมเฮ้ย ว้าวเรามีพื้นที่เพิ่มเติมนะผมโอ้ดีเลยอะต่อไปคือเราต้องทำการฆ่าพวกนั้นนะฮะ จะฆ่าไหวไหมวะเนี่ยเราคงต้องกลับบ้านนะผมไปทำการ craft ชุดเกราะใหม่ก่อนนะผมตอนแรกก็นึกว่าเกมจะจบแล้ว <laughs> ปึ๊บ เพิ่มอัตราการ regen เลือดอีกอันนี้หายังไงอะ
A few moments later.
ก็ขอแวะมาฆ่าเจ้าเต่าพวกนี้ก่อนนะผมเพื่อเอาไข่ของมันมานะ จะลองสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ดูนะฆ่าไปหลายตัวแล้วผมมันไม่ยอม drop ให้สักทีนะฮะ โอเคเดี๋ยวลองกลับบ้านไป craft อาวุธใหม่กันนะฮะขอ craft เป็น axe นะผม เดิมเดิมเดิม damage แรงขึ้นเยอะนะผมอีกอย่างนึงนะผมไข่มันก็ไม่ drop สักทีนะผมลองไปทำการฆ่าเจ้าไอตัวสีชมพูชมพู ที่เหลือตรงนู้นนะฮะขอมาทำการสังหารเจ้าตัวนี้ก่อนนะครับ เราล่อมันออกมาได้เปล่าวะล่อมันออกมาฆ่าทีละตัวดีกว่านะผมเล่นแบบผู้เล่นฉลาดนะฮะเราล่อให้มันมาติดกับตรงกำแพงอันนี้ได้นะผมมา เด็กดีเด็กดี
Ew.
อ้าวติดแล้ว <laughs> โอ้แต่ตอนนี้เรา ตีช้ามากเลยอะ
2,000 years later.
ใกล้ตายแล้วนะผมอีกนิดเดียวนะฮะขนาดตัวแรกนะผมใช้เวลาโคตรนานเลยอะนี่ถ้าเกิดเราโดน2รุม1นี่ไม่น่าจะไหวนะครับตัวที่2นะฮะนะเราล่อมันมาติดบั๊กตรงนี้ได้อยู่นะครับ เด็กดีเด็กดี <laughs> โอ้รอบนี้มีสัตว์เลี้ยงช่วยโจมตีแล้วนะผมตายสักที โอ้อะไรก็ไม่รู้ โอ้ เดี๋ยวเราไปทำการสำรวจตรงพื้นที่ใหม่ตรงนู้นกันนะครับผมนี่ตรงนี้นะฮะโอ้ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว อ๋อมันให้มาคุยกับ NPC ตัวใหม่นะฮะ ฮัลโหล ว้าวอะไรเนี่ยเดี๋ยวนะนี่ Grandmommy ปะเนี่ยเออจริงด้วยนะผมเฮ้ยคืออะไรอ่ะ ฮะ ว้าว ว้าวคืออะไรอ่ะ ว้าวอะไรเนี่ย ให้เรากลับไปบ้านแล้วก็มีอะไรก็ไม่รู้นะผมมันน่าจะเป็นของใหม่นะผมที่จะต้องปลดล็อกนะฮะขอทำภารกิจ NPC ของตัวนี้ก่อนแล้วกันนะผมเดี๋ยวเราค่อยไปคุยกับไอ้เจ้า Grandmommy นะผมเดี๋ยวค่อยทำภารกิจหลักนะฮะคราวนี้ก็ทำภารกิจเสริมไปก่อนนะผมให้มันคุยกันไปครับกดข้ามไปฮะ ปลดล็อกของใหม่ มันให้เราไปทำการ craft ยานะผมยาชนิดใหม่นะฮะอันนี้นี่นี่นี่อันนี้นะผม แล้วจ้ะมาส่ง quest จ้ะปึ้ม เรียบร้อยนะฮะคุยกับ NPC สองตัวนั้นที่เหลือนะผมหลังจากนี้ผมก็จะทำการทำภารกิจกับ NPC พวกนี้นะผมแล้วเราก็จะไปคุยกับเจ้า Grandmommy กันนะฮะการสนทนาของเกมนี้ครับแน่นอนเยอะอยู่แล้วนะฮะมันให้เราทำอะไร finish ฮะโอ้อะไรเนี่ยฮะอ๋อมันต้องการให้เราเอาหนังแมวเป็ดให้กับมันแค่นั้นถ้าพอแล้วนะครับ ตั้งไงต่อจบแล้ว <laughs> ได้รับภารกิจใหม่แต่ว่าโอ้โหรับภารกิจรัวเลยตอนนี้ มันอยากให้เราทำการ craft เจ้าสัตว์เลี้ยงของไอ้ทัทิวนะฮะเนี่ยทัทิวอันนี้นะฮะอีกภารกิจหนึ่งก็คืออยากให้เราไปสำรวจพื้นที่ตรงนี้นะฮะทำภารกิจ2ภารกิจในทีเดียวนะฮะ โอ้โอ้ damage โคตรแรงเลย โอ้ไอ้เจ้านี้อีกแล้วมันให้เรามาหาอะไรอ่ะอ๋อนี่นี่นี่มันน่าจะให้เราลงมาตรงนี้นะฮะ ให้มาหาอะไรโอ้กุญแจแล้วก็ไขกุญแจตรงนู้นเอ้า แบบนี้เหรอแค่นี้เหรอใช่ไหมใช่ไหมไม่ใช่นะฮะ If you can get one of them vanity holograms อันเนี้ยโอ้ เก็บได้ด้วย โอ้ <laughs> เรียบร้อยแล้วเราลองไปส่งภารกิจดูนะครับผมภารกิจให้กับตัวนี้โอเค perfect เรียบร้อยนะฮะ ไอสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะครับผมรับเสร็จหรือยังเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็รอ5นาทีนะครับผมรอ5นาทีก็มารับภารกิจใหม่กับไอ้เจ้า NPC ตัวนี้แล้วกันนะครับผมตัวน้อยนี้นะฮะนี่ฮัลโหลมันอยากให้เราทำอะไรมันอยากให้เราไปที่มาราพูนี่นี่ นี่อันนี้นะฮะ นี่เลยนะผมอ๋อนี่ มาร่าตัวที่ NPC ที่ตายไปแล้วนะครับผมที่โดนไอ้เจ้าบอสตัวสีม่วงใช้ลำแสงพิฆาตฆ่านะ <laughs> มันตั้งตัวนะ โอ้อุ้ย อะไรแล้วเนี่ย <laughs> มันมาให้แล้วมันเจอตีนเฉยเลยฆ่ามันก่อนเลย เออเอ้าโอ้ได้ของใหม่ โอ้ได้อะไรก็ไม่รู้นะฮะ เรียบร้อยนะผมเคลียร์ทาทิวพวกนั้นนะฮะเราก็สามารถส่งภารกิจได้นะครับผม quest ต่อไปคือขอกลับบ้านไปเช็คเจ้าสัตว์เลี้ยงไข่น่าจะฟักแล้วนะครับผมก่อนนะผม ไอ้เจ้าทาทิวนะฮะเรียบร้อยนะฮะ เราก็สามารถไปส่งภารกิจ ให้กับ NPC following เราสามารถ taming สัตว์เลี้ยงตัวใหม่ได้แล้ว เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็สามารถคุยได้ NPC ตัวนี้เลย blah blah โอ้ มันก็ให้ที่ปลดล็อกอันใหม่กับเรานะฮะ
A few moments later.
นี่ เฮ้ย ไม่ <laughs> หายไปตัวนั้นต่อตา <laughs> โหยตัวนั้นจู่ๆวาร์ปมาแล้วก็เอาไปเลยอะยังไม่ได้ส่ง quest เลยนี่คงต้องไปตะลุยพื้นที่ตรงนู้นนะฮะ โอเค ไป อู้อะไรวะเนี่ย โอเคแล้วอ๋อ มันปลดล็อกแล้วครับผม มัน ยินดีต้อนรับเรานะฮะ สวัสดีจ้ะ โอ้ พื้นที่ใหม่สวยงามมากเลยอ่ะ มันจะให้เราไปคุยด้วยเหรออ๋อจริงด้วยนะฮะ อ่ะมันให้ทำอะไรอ่ะ มันน่าจะให้เราไปทำการฆ่าเจ้าวกนะผม ไอ้เจ้าซักตัวนั้นนะฮะ เฮ้ย ทำไมมีชื่ออยู่บนหัวอย่างนั้นน่ะ มันอยากให้เราฆ่าตัวนี้เหรอ เรียบร้อยฆ่าไปแล้ว นี่เจอแล้วนะผม ไอ้เจ้าวอกนี่นะฮะ โอ้โห หายากมากบอกเลย แตกไปเรียบร้อยนะผม เราไปส่ง quest กันนะผม มาส่ง quest จ้ะ โอเคเรียบร้อย แค่นี้เหรออ๋อภารกิจใหม่ ก็จะขอทำการครับ สัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะผมนี่นะครับผม แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นที่อัปเกรดของสัตว์เลี้ยงตัวใหม่เรานะผมก็ครับมาเลยแล้วกันอ่ะผมก็ได้ไปทำการ search หาดูในอินเทอร์เน็ตนะผม คือภารกิจของไอ้เจ้า NPC ตัวนี้นะฮะ มันอยากให้เราไปทำการตามหาเจ้านี่นะผม แล้วก็เจ้าอันนี้นะผม ตอนนี้ผมก็มี 54 แล้วนะผมเหลือขาดอันนี้อีก 2 อันนะ ผมก็สามารถส่งภารกิจได้แล้วนะฮะ quest ของ NPC นี้ก็จะเป็น quest สุดท้ายแล้วกันนะ ผมก็จะขอพักก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เหนื่อยแล้วนะฮะ โอ้โอ้อะไรอ่ะ โอ้นี่ชิ้นสุดท้ายเจอแล้ว โอ้ เรียบร้อยนะผม ไปส่ง quest ได้แล้วนะฮะ ฮัลโหล มาส่ง quest นี่ quest สุดท้ายของวันนี้ของ EP นี้นะครับ แล้วก็ นี่นะฮะ โอเคก็ part นี้ก็จะเป็นเพียงเท่านี้แล้วกันนะ ผมได้ทำการทำอะไรหลาย ๆ อย่างเลยนะ ผมได้อาวุธใหม่ได้ชุดเกราะใหม่แล้วก็ได้ที่ขุดใหม่แล้วก็โอ้โห เกือบจะได้ฆ่าเจ้าบอสตัวนั้นแล้วนะผมแต่ไม่ใช่นะ แค่ทดลองเฉยๆนะ ก็โอเคนะผม part นี้ก็จะเป็นมีเพียงเท่านี้แล้วกันนะผมไว้เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ